โปรแกรมจิต คำพูดอันทรงพลังยามเช้า คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณพูด ทุกอย่างจะกลายเป็นจริง จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่อง ทุกวิถีทาง จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในทุกๆเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า ฉันเป็นคนโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกๆสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกๆสิ่งที่ฉันได้รับมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันขอขอบคุณจากใจของฉันจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตของฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เซลล์ในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะในร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันทำให้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณร่างกายของฉัน รวมถึงสติปัญญาของฉันที่มีความชาญฉลาด เพราะความสามารถของร่างกายและจิตใจของฉัน ทำให้ฉันมีสมองที่ยอดเยี่ยม มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและเป็นเลิศ ฉันขอขอบคุณอาชีพการงานของฉันที่ทำให้ฉันมีรายได้ มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันทุกๆวัน ฉันมีเงิน หาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินได้อย่างชาญฉลาด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ทุกอุปกรณ์ที่เกื้อหนุนให้ฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย ลูกค้า เพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตร ทุกคนเป็นมิตรที่ดีกับฉัน ทุกคนพร้อมที่จะนำโชคดีมาสู่ฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่เจอใครพบใคร ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นที่รักเสมอ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกคนรักและเคารพฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ฉันสมควรได้รับการยอมรับจากทุกๆคน ฉันมีศักยภาพที่ทรงพลัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเติบโตด้วยคุณภาพและศักยภาพของฉันเอง ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณคนที่รักฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณคนในครอบครัวของฉัน ทุกคนคือรักแท้และบริสุทธิ์ ฉันได้รับการให้เกียรติจากทุกๆคน ทุกคนรัก เคารพ และซื่อสัตย์ต่อฉัน ทุกคนหวังดีต่อฉัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ทุกช่องทาง ทุกอาชีพ ทุกโอกาสที่ผู้คนหยิบยื่นมาให้ฉัน ทุกคนดีกับฉันด้วยความเต็มใจ ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโชคดี ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีเงินมากมายเข้าบัญชีของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีเงินในบัญชีของฉันมากพอที่จะทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและมีความสุข เงินมาหาฉันแล้ว เงินทำงานให้กับฉันแล้ว ฉันมีรายได้งอกเงยที่เพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินมาหาฉันเพราะฉันเป็นคนกตัญญู เงินมาหาฉันเพราะฉันเป็นคนดี เงินมาหาฉันเพราะฉันมีศักยภาพ เงินมาหาฉันเพราะฉันคู่ควรที่จะได้รับ ผู้คนเห็นถึงคุณค่าในตัวฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ผู้คนพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับฉันด้วยความเต็มใจ ฉันเป็นคนมีความมั่นใจ ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดี ที่ใดที่ฉันไปที่ตรงนั้นเป็นที่ที่มีแต่ความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดโอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ เข้ามาในชีวิตฉัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนโชคดีเหลือเกิน จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่อง ทุกวิถีทาง จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในทุกๆเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า ฉันเป็นคนโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกๆสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกๆสิ่งที่ฉันได้รับมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันขอขอบคุณจากใจของฉันจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตของฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เซลล์ในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะในร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันทำให้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ และขอบคุณร่างกายของฉัน รวมถึงสติปัญญาของฉัน ที่มีความชาญฉลาด เพราะความสามารถของร่างกายและจิตใจของฉัน ทำให้ฉันมีสมองที่ยอดเยี่ยม มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและเป็นเลิศ ฉันขอขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้ มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันทุกๆวัน ฉันมีเงิน หาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินได้อย่างชาญฉลาด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ทุกอุปกรณ์ที่เกื้อหนุนให้ฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย ลูกค้า เพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตร ทุกคนเป็นมิตรที่ดีกับฉัน ทุกคนพร้อมที่จะนำโชคดีมาสู่ฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่เจอใครพบใคร ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นที่รักเสมอ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกคนรักและเคารพฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ฉันสมควรได้รับการยอมรับจากทุกๆคน ฉันมีศักยภาพที่ทรงพลัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเติบโตด้วยคุณภาพและศักยภาพของฉันเอง ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณคนที่รักฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณคนในครอบครัวของฉัน ทุกคนคือรักแท้และบริสุทธิ์ ฉันได้รับการให้เกียรติจากทุกๆคน ทุกคนรัก เคารพ และซื่อสัตย์ต่อฉัน ทุกคนหวังดีต่อฉัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ทุกช่องทาง ทุกอาชีพ ทุกโอกาสที่ผู้คนหยิบยื่นมาให้ฉัน ทุกคนดีกับฉันด้วยความเต็มใจ ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโชคดี ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีเงินมากมายเข้าบัญชีของฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีเงินในบัญชีของฉันมากพอที่จะทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและมีความสุข เงินมาหาฉันแล้ว เงินทำงานให้กับฉันแล้ว ฉันมีรายได้งอกเงยที่เพียงพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินมาหาฉันเพราะฉันเป็นคนกตัญญู เงินมาหาฉันเพราะฉันเป็นคนดี เงินมาหาฉันเพราะฉันมีศักยภาพ เงินมาหาฉันเพราะฉันคู่ควรที่จะได้รับ ผู้คนเห็นถึงคุณค่าในตัวฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ผู้คนพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับฉันด้วยความเต็มใจ ฉันเป็นคนมีความมั่นใจ ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดี ที่ใดที่ฉันไปที่ตรงนั้นเป็นที่ที่มีแต่ความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดโอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ เข้ามาในชีวิตฉัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนโชคดีเหลือเกิน จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่อง ทุกวิถีทาง จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในทุกๆเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า ฉันเป็นคนโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกๆสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกๆสิ่งที่ฉันได้รับมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันขอขอบคุณจากใจของฉันจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตของฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เซลล์ในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะในร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันทำให้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณร่างกายของฉัน รวมถึงสติปัญญาของฉันที่มีความชาญฉลาด เพราะความสามารถของร่างกายและจิตใจของฉัน ทำให้ฉันมีสมองที่ยอดเยี่ยม มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและเป็นเลิศ ฉันขอขอบคุณอาชีพการงานของฉันที่ทำให้ฉันมีรายได้ มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันทุกๆวัน ฉันมีเงิน หาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินได้อย่างชาญฉลาด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ทุกอุปกรณ์ที่เกื้อหนุนให้ฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย ลูกค้า เพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตร ทุกคนเป็นมิตรที่ดีกับฉัน ทุกคนพร้อมที่จะนำโชคดีมาสู่ฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่เจอใครพบใคร ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นที่รักเสมอ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกคนรักและเคารพฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ฉันสมควรได้รับการยอมรับจากทุกๆคน ฉันมีศักยภาพที่ทรงพลัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเติบโตด้วยคุณภาพและศักยภาพของฉันเอง ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณคนที่รักฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณคนในครอบครัวของฉัน ทุกคนคือรักแท้และบริสุทธิ์ ฉันได้รับการให้เกียรติจากทุกๆคน ทุกคนรัก เคารพ และซื่อสัตย์ต่อฉัน ทุกคนหวังดีต่อฉัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ทุกช่องทาง ทุกอาชีพ ทุกโอกาสที่ผู้คนหยิบยื่นมาให้ฉัน ทุกคนดีกับฉันด้วยความเต็มใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ